โอ้พี่บ้าเป็นบ้าไบโพล่าแล้วจะบ้าตายแล้วว่าเพลงมันประมาณนี้มันอารมณ์เพลงมันเลิศเราก็โอเคเราฟังเพลงโอ้ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งชีวิตเรามันเป็นแบบนี้แหละ ก็เลยโยงมาถึงตอนที่ว่าอยู่คนเดียวมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ก็คือพ่อแม่ก็ จะว่างไหนพี่น้องชื่อไข่ ปีเตอร์เรียนบอกปีแล้ว ชื่อไข่คือแบบว่า อันนี้คือที่ร้องไห้คือไม่ได้ว่าอะไรกับใครแต่ว่ามันร้องไห้กับตัวเองว่า ชีวิตเราเป็นอย่างนี้เนาะ แต่เราไม่ต้องการแต่ว่าเราไม่ต้องการสมหวังอะไรแต่แค่เราแค่ว่า เพลงมันฟังมันรู้สึกว่าปึ้งเข้ามาในหัวเราอะไรเงี้ย เราอยู่ กับใครเราทำอะไรบางที <sighs> มัน เจ้าต้องเข้าใจได้ว่าเขาอยู่ผู้เดียวแต่เวลา มันก็อาจจะ กลับมาอีกแล้วเหรอสินะกลับมาอีกแล้วเหรอตั้งแต่สมัยอยู่ฟินแลนด์แต่สมัยวัยเด็ก พ่อแม่กับมีปลา อยู่ผู้เดียวมาตลอด ไปเมียงนอกไปสมบัง I love you กับบอยสมบัง I love you กับ มาลำมาไกวอพยพไปหารับจ้างรับบายเก็บหมากไม้หมากอะไรอยู่ฟินแลนด์เก็บผลไม้เก็บอะไรรับจ้างรับบาย จนวันนี้วันที่เราก็ไม่ได้ลำบากนะชีวิตเรามันก็ไม่ลำบากแต่เพราะเราสู้มาเยอะแล้ว เราสู้มาเยอะแล้วตั้งแต่เด็กเราพร้อมทุกอย่างแต่ว่า อย่างที่บอกนะพี่น้องว่า ความสุขมีไหมมีความสุขมี บักคักบ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากบ่ได้หยัง แต่ว่านี่แหละคือโชคชะตาของเฮา กับเพลงนี้มันเข้ากันดี <laughs> บ่ได้บอกถึงความลำบากอันนี้บ่ได้ลำบากเพราะว่าลำบากมาเยอะแล้วทำงานมาเยอะแล้ว ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องความลำบากแม่ ไปถอดปลั๊กถอดแล้ว ถอดปลั๊กตัวนี้แล้ว มีแต่คนทวงเตารีด ช่วยด้วยไบโพล่าขึ้น ไบโพล่าขึ้น <laughs> เอาหัวละบัดนี้โอ้ กินยาก็เด้อ จักเม็ดก่อน อย่างที่บอกนะคนเรามีมุมอ่อนแอแต่ว่าโหมดทำงานก็ทำงานรันเดินลุก เดินต่อไปลุกต่อไป ดวงห้องยุงเสียไปลองอยู่น้ำลูน้ำต่อน้ำเหล่าไป นี่คือดวงของเราชีวิตของเรา แต่บางทีเวลาเราเจอปัญหามาเราคุยกับใครไม่ได้นะอันนี้บอกตัวว่า ทุกครั้งที่ผมมีปัญหาผมจะคุยกับตัวเองตัวเองคือวิธีการแก้ปัญหาดีที่สุด จริงๆดราม่าทุกอย่างที่หามาเนี่ยคือ อยู่กับตัวเองตลอดเลยอยู่กับตัวเองอยู่กับกระจก ตลอด ปรึกษาใครไม่ค่อยได้ เพราะทุกคนล้วนแต่ ก็รับฟังแต่ก็ปัญหาของมึงอะไรเงี้ยโอเคงั้นเราก็อยู่กับตัวเองดีที่สุดจำไว้เลยคนที่เป็นที่ปรึกษาที่ดีที่สุดคือตัวเราเอง จริงเดี๋ยวกินยาโรคประสาทแป๊บนึง คนที่ดีที่สุดในการปรึกษานี่นู่นนั่นนั่นคือตัวเราเอง อย่าไปปรึกษากับคนอื่น ทุกวันนี้ อยู่กับตัวเองดิ จริงๆย่ามจังสีบ่อือแต่คนย่ามจังสีบ่อือแต่คนสิมาโอบอ้อมมีแต่คนบ่อือแต่คนสิมาเข้าหาระวังระวังระวังเตียสุดๆข่อยนะ ข่อยระวังระวังอย่างของสุดๆจริงๆไม่อึดแต่คนจะเข้ามาหาไม่อึดแต่คนไม่อึดแปลว่า มันมีแต่คนเข้ามาแสวงผลประโยชน์เยอะมากแต่บางทีเราก็ตีเนียนไปแล้วก็โอเค แต่เราเห็น หลายๆอย่างบางทีเราก็อิ่ม อิ่มคือเราทำงานดีกว่าวะเราไม่สนใจใครจะมาแบบไหนรูปแบบไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเห็นไม่ใช่ว่าเห็นหมดนั่นแหละเห็นเบิร์ดผู้ใดเขามาหา ต้องการแสวงผลประโยชน์อย่างกับ เราก็ไม่เป็นคนบล็อกใครอยู่แล้วเราไม่ห้ามใครเราโอบรับอยู่แล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งจะไม่จริงใจก็ไม่แปลกสินะบ่แปลก บ่ผิดหวังสินะไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แล้วถ่ายงานเสร็จกี่โมงถ่ายละครเสร็จกี่โมง อ๋อถึง4 ทุ่มใช่ไหม สู้ๆเดี๋ยวก็ปิดกองแล้วจ้า กินยานิดนึงแล้วก็จะนี้แล้ว วิตามิน รักตัวเองไม่เจ็บสักวัน ทำไมผมถึงทำบ้านหลังใหญ่จังมีคนอาจจะสงสัยนะว่าเฮ้ยทำไมมึงทำบ้านหลังใหญ่จังวะ ผมเป็นคนทำอะไรผมนึกถึงคนอื่น น้องผมก็อีก น้องอีก ญาติโกโหติกาอีก เป็นคนที่แบบว่าบอกตรงว่าเป็นคนที่ไม่มีตั้งแต่เด็กเวลาเราพอเราทำงานเราหาเงินได้เนี่ยเราก็อยากทำสิ่งที่มันดีที่สุดมั่นคงที่สุดในการ บ้านก็หรืออะไรก็ช่างที่มันเกี่ยวกับตัวเราอะเราจะรักตัวเองให้มากแล้วก็ดีที่สุดให้ตัวเอง วันนี้ไปฟินครับจะไปเข้าร้านตัวเองดีกว่า เมื่อกี้คือหายอยู่คือจะเต้นแล้วบัดนี้โอ้เนาะ เขาก็จะมาเอาไห้แล้วมึงเนาะ เขาก็จะมาเราร้องไห้ด้วยเนาะ ไม่เคยร้องไห้เด้อ เล่าเรื่องบ้านที่กรุงเทพหน่อย <laughs> ที่มันอยากรู้ ที่มันอยากรู้อยากเห็นเนาะ ช่วงนี้อาจจะเป็นไบโพล่าหน่อยนะครับ ช่วงนี้อาจจะร้องไห้บ่อยเพราะเป็นไบโพล่าไม่ค่อยสบาย อยากเห็นเด็กมาวิ่งเล่นก่อน เตรียมตัวไปฟินขับฟินเอย